ดูเรื่องยากๆกันหน่อยนะที่วัดบางคลานเนี่ยยังไม่จบนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่มีคนที่อยู่คุ้มกันวัดเลยเนี่ยไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในการเข้าไปทวงคืนวัดบางคลาน
ครับ
ก็มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับใช้อาวุธใช้หนังกระติกยิงทั้งหินทั้งเอาขวดขว้างปาเจ้าหน้าที่นะครับจนได้รับบาดเจ็บกันไปเมื่อวานนี้ครับมีการแจ้งความที่สภ.โพทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองครับเปิดปฏิบัติการทวงคืนวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อันเนี้ยเกิดขึ้นวันเดียวกันเลยครับกับการโหวตเลือกนายก 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับทำให้เกิดเหตุปะทะกันกับกลุ่มลูกศิษย์ของอดีตเจ้าอาวาสวัดแล้วก็มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บไปหลายคนด้วยกัน ล่าสุดครับเมื่อวานนี้ไวยาวัจกรของวัด หิรัญญารามหรือว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลาน ไปพร้อมกับประธานกองบุญทนายความธรรมราชเข้าไปแจ้งความที่สภ.โพทะเลนะครับไปเอาผิดกับกลุ่มบุคคลที่ร่วมกันบุกยึดครอบครองวัดบางคลานครับ และมีพฤติกรรมเขาบอกใช้น้ำยา ผสมยาฆ่าแมลงใช้น้ำครับใช้น้ำผสมยาฆ่าแมลง ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของทางราชการในข้อหาร่วมกันมากกว่า5คนบุกรุกยึดครองวัด ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานและก็ร่วมกันใช้อาวุธทำลายทรัพย์สินภายในวัดจนได้รับความเสียหายครับ
มันมีบุคคลที่ หนุนหลังก็คือมีอำนาจ มีบารมีอะไรหนุนหลังทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดเข้าใจผิดเกิดกระทำการรุนแรง นะครับปลุกระดมให้เกิดความรุนแรงวางแผนให้เกิดความรุนแรง เขาไม่ ยอมรับข้อกฎหมายทุกเรื่องไม่ยอมคำตัดสินของศาลการกระทำอย่างนี้ถือว่าตัวเองนะกำหนดกฎหมายขึ้นมาเองมันยิ่งกว่าโจรอีก
นั่นคือไวยาวัจกรของวัดนะครับขณะที่อีกด้านหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ออกมาเปิดเผยผู้ว่ายังบอกอย่างนี้ครับบอกว่าทุกคนรู้ว่าใครสั่งการอยู่เบื้องหลังตอนนี้สั่งให้หยุดปฏิบัติการชั่วคราวแล้วนะครับแล้วก็ให้นายอำเภอรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทยรายงานไปยังกรมการปกครองกองทัพบกและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอความช่วยเหลือให้เข้ามาแก้ไขปัญหาหาข้อยุติร่วมกันแล้วก็ให้เจ้าวาดรูปใหม่เข้าไปปฏิบัติงานในวัดเอาให้ได้ครับ ขณะที่ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสังเกตนะครับสังเกตว่าแม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์แต่ว่าที่วัดบางคลาน เงียบเหงาเลยครับ
ครับ
ญาติโยมไม่ได้ไปทำบุญที่นี่ครับประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างกันหนีไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินอีกวัดหนึ่ง
อืม
ก็คือวัดท้ายน้ำอยู่ตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกัน
อืม
วัดแห่งนี้ทำไมคนถึงไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินที่นี่เพราะเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินเคยจำพรรษาแทนเพราะเกรงเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง
อืม ครับ
คนก็เลยไปกราบไหว้ที่วัดท้ายน้ำแทนนะครับ